ความเป็นมาของร้านค้าสหกรณ์โรงเรียนวัดสุทธาวาส โรงเรียนวัดสุทธาวาส จัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรแกนกลาง การศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีพุทธศักราช 2551 มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้คู่คุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มาใช้ในการดำเนินชีวิต โดยใช้กิจกรรมเป็นแหล่งเรียนรู้สถานปฏิบัติงาน โดยดำเนินงาน 3 กิจกรรม คือ ร้านค้าสหกรณ์ กิจกรรมออมทรัพย์ และกิจกรรมการผลิต เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้และทักษะเกี่ยวกับการปลูกพืชผักสวนครัว ผักพื้นบ้าน มีการทำบัญชีรายรับรายจ่าย สามารถนำความรู้ ทักษะ เป็นหลักในการดำเนินชีวิตอย่างพอประมาณ มีเหตุผล และมีภูมิคุ้มกันที่ดี ด้วยเงื่อนไขความรู้คู่คุณธรรมอย่างแท้จริง สำหรับร้านค้าสหกรณ์ของโรงเรียนวัดสุทธาวาสนั้น เริ่มมีการจัดตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2552 ในระยะเริ่มแรกนั้น ได้มีการจัดตั้งในรูปแบบของร้านค้าสวัสดิการ โดยมีการระดมทุนจากนักเรียน ต่อมาในปีพุทธศักราช 2553 จึงได้มีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบมาเป็นร้านค้าสหกรณ์ และได้มีการเปิดรับสมัครสมาชิก มีการประชุมแต่งตั้งคณะกรรมการในการดำเนินงาน ขั้นตอนการดำเนินงานกิจการร้านค้า ได้มีการเปิดรับสมัครสมาชิก โดยถือหุ้นหุ้นละ 10 บาท และประชุมคัดเลือกคณะกรรมการการดำเนินงานดังนี้ 1. คัดเลือกประธาน 2. คัดเลือกรองประธาน 3. คัดเลือกผู้จัดการร้านค้า 4. คัดเลือกเลขานุการ 5. คัดเลือกฝ่ายออมทรัพย์ 6. คัดเลือกคณะกรรมการ คณะกรรมการสหกรณ์ได้มีการประชุมวางแผนในการดำเนินงานร้านค้าสหกรณ์ และสำรวจสิ่งของมาจำหน่ายตามความต้องการของสมาชิก จัดทำบัญชีรายรับรายจ่าย สำรวจสินค้าคงเหลือทุกสิ้นเดือน ประชุมแจ้งการปันผลให้กับสมาชิก และคืนหุ้นให้กับสมาชิกที่จบการศึกษา ในด้านกิจกรรมฝ่ายผลิต ทางสหกรณ์ได้รับสินค้ามาจำหน่าย โดยสมาชิกในแต่ละห้องเรียนนำสินค้ามาฝากขาย เช่น ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ได้นำน้ำพริกนรกปลาแห้ง น้ำพริกสดปลาแห้ง น้ำพริกสดแมงดาปลาแห้ง ซึ่งเกิดจากการเรียนรู้ในรายวิชาลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ มาฝากจำหน่ายที่สหกรณ์ของโรงเรียน
Some would thank the Lord for their deliverance. Some would curse John Sutter's men.
การออม มีการรับฝากออมทรัพย์ โดยครูประจำชั้นเป็นผู้รับฝากในแต่ละชั้น เจ้าหน้าที่ออมทรัพย์จะติดต่อเจ้าหน้าที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร จะมาเปิดบัญชีให้แก่นักเรียนที่สนใจฝากเงินออม จากนั้นทุกสิ้นเดือนเจ้าหน้าที่ออมทรัพย์จะดำเนินการแจ้งธนาคารมารับฝากเงินของนักเรียน เมื่อสิ้นปีการศึกษาครูประจำชั้นจะคืนสมุดบัญชีให้แก่นักเรียน เพื่อเปิดภาคเรียนใหม่จะได้นำไปฝากในระดับชั้นต่อไป
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงกฤษณาชาสมุทร ดำรงตำแหน่งผู้จัดการธนาคาร โรงเรียนวัดสุทธาวาสค่ะ ธนาคารของเราเปิดทำการทุกวันจันทร์พุธศุกร์ เวลา 11:30 น.ถึง 12:30 น.ค่ะ โดยมีนักเรียนที่เป็นเจ้าหน้าที่ธนาคารมีฝ่ายต่างๆ ดังนี้ค่ะ 1. เจ้าหน้าที่ธุรการมีหน้าที่เตรียมเอกสาร 2. เจ้าหน้าที่การเงินมีหน้าที่ตรวจเช็คจำนวนเงิน 3. เจ้าหน้าที่ฝ่ายบัญชีมีหน้าที่บันทึกข้อมูล 4. ผู้จัดการธนาคารมีหน้าที่ตรวจเช็คข้อมูลและเซ็นอนุมัติค่ะ การเปิดบัญชี 1. นำสำเนาใบเกิดและสำเนาทะเบียนบ้าน 2. นำเอกสารมาให้พนักงานบัญชีเพื่อบันทึกข้อมูล 3. นำจำนวนเงินมาให้พนักงานการเงินเพื่อตรวจเช็คจำนวนเงิน 4. นำเอกสารไปให้ผู้จัดการธนาคารเพื่อเซ็นอนุมัติค่ะ
การสร้างและขยายเครือข่ายสหกรณ์ โรงเรียนวัดสุทธาวาสได้สร้างและขยายเครือข่ายสหกรณ์ไปยังกลุ่มโรงเรียนบางละมุง 3 จำนวน 6 โรงเรียนดังนี้ 1. โรงเรียนบ้านเนินพลับหวาน 2. โรงเรียนวัดบุญสัมพันธ์ 3. โรงเรียนบ้านทุ่งกลม 4. โรงเรียนบ้านมาบประชัน 5. โรงเรียนวัดเขาโพธิ์ทอง 6. โรงเรียนชุมชนบ้านหนองปรือ และในปีพุทธศักราช 2559 โรงเรียนวัดสุทธาวาสจะขยายเครือข่ายในโรงเรียนกลุ่มอำเภอบางละมุง 1 2 และ 4
Thank the Lord for their deliverance, and some would curse John Sutter's mill.
การดำเนินงานสหกรณ์โรงเรียนวัดสุทธาวาสได้ดำเนินการจัดฐานการเรียนรู้ 7 ฐาน โดยใช้อุดมการณ์ หลักการ และวิธีการสหกรณ์ นอกจากนี้ยังได้รับการสนับสนุนกิจกรรมนิทรรศการของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดชลบุรี และศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีการสหกรณ์ที่ 3 ซึ่งการดำเนินงานกิจกรรมสหกรณ์โรงเรียนได้ดำเนินอย่างนี้ต่อเนื่องทุกปี